ลกซุน แม่ทัพและกุนซือแห่งง่อก๊กที่มีไหวพริบสูง มีความสามารถด้านการรบและการวางแผน ไม่แพ้ขงเบ้งและสุมาอี้ แม้เขาจะเป็นคนรุ่นใหม่ในยุคนั้น แต่ก็สามารถใช้ปัญญาเอาชนะข้าศึกที่แข็งแกร่งกว่าได้หลายครั้ง นี่คือ 10 คำสอนของลกซุนที่สะท้อนถึงความฉลาดและแนวคิดของเขา 1. ศัตรูที่ดูแข็งแกร่งที่สุดอาจพ่ายแพ้เพียงเพราะความประมาทของตัวเอง ไม่ว่าศัตรูจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้าเขาประมาทก็สามารถพ่ายแพ้ได้ ดังเช่นเล่าปี่ที่ประเมินลกซุนต่ำเกินไป และสุดท้ายต้องพ่ายแพ้ที่อีเหลง 2. ชัยชนะไม่จำเป็นต้องมาจากพลังที่เหนือกว่า บางครั้งปัญญาก็เพียงพอแล้ว ลกซุนใช้กลยุทธ์แทนการปะทะตรงๆ เช่น การวางแผนเผาค่ายเล่าปี่ใช้กำลังพลเพียงน้อยนิดแต่ก็ได้รับชัยชนะ 3. ความอดทนเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของนักรบ ลกซุนรู้ว่าถ้ารีบตอบโต้กองทัพเล่าปี่ทันทีจะเสียเปรียบ เขาจึงอดทนรอเวลาที่เหมาะสมก่อนจะลงมือ 4. อย่าตัดสินคนจากอายุจงตัดสินจากปัญญาและการกระทำ ตอนที่ลกซุนได้รับตำแหน่งแม่ทัพ หลายคนดูถูกเขาว่าอายุยังน้อย แต่เขาพิสูจน์ตัวเองด้วยสติปัญญาและความสามารถ 5. บางครั้งการไม่เคลื่อนไหวเลย อาจเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุด ลกซุนเลือกที่จะไม่ตอบโต้ขงเบ้งโดยตรงเมื่อถูกท้าทาย เพราะเขารู้ว่าเป้าหมายของขงเบ้งนั้นการทำให้ง่อก๊กรบกับวุยก๊ก 6. ถ้าศัตรูต้องการให้เราโกรธเราต้องนิ่ง ถ้าศัตรูต้องการให้เรานิ่งเราต้องโจมตี อย่าทำสิ่งที่ศัตรูคาดหวัง แต่ให้พลิกแพลงด้วยความคิดสร้างสรรค์ 7. สนามรบไม่ใช่แค่เรื่องของดาบและหอก แต่คือการต่อสู้ของสติปัญญา ลกซุนให้ความสำคัญกับยุทธศาสตร์มากกว่าใช้กำลัง เช่นเดียวกับชัยชนะที่อีเหลง 8. การแพ้หนึ่งครั้งอาจเป็นบทเรียนที่จะช่วยให้ชนะสงครามทั้งหมด แม้บางครั้งต้องถอย แต่ถ้าเรียนรู้จากความผิดพลาดก็สามารถกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมได้ 9. ชัยชนะที่แท้จริงคือการไม่ต้องรบแต่ศัตรูยอมแพ้เอง การรบที่ดีที่สุดคือการทำให้ศัตรูหมดกำลังใจจนล่าถอยโดยที่เราไม่ต้องเสียกำลังพล 10. เมื่อไฟเริ่มเผาผลาญไม่มีอะไรดับมันได้ง่ายๆ คำพูดนี้สะท้อนถึงแผนเผาค่ายของเล่าปี่และแนวคิดที่ว่าเมื่อกลยุทธ์ถูกนำไปใช้แล้ว ผลลัพธ์ของมันจะขยายออกไปเอง หากขงเบ้งคือผู้รอบรู้และสุมาอี้คือผู้รอคอย ลกซุนนั้นก็คือผู้ที่ลงมืออย่างแม่นยำ